นะ คนอื่นจับไมค์นี่เสียงดังเลย พอประธานจับปุ๊บไมค์เงียบ นะครับก็สวัสดีนะครับ พี่น้องนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็เป็นเกียรติที่ได้มีโอกาสได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งในรอบหลายเดือนที่ผ่านมานะครับ ในเส้นทางของพร้อมมิตรเนี่ยนะครับมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมากมาย นะครับมากมายจริงๆเลยนะครับ แล้วก็พร้อมมิตรเนี่ยตั้งแต่เราประชุมกันมาตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่บ่ายเนี่ย มีข้อดีเยอะมากเลยครับพวกเราจำได้ไหมครับว่ามีข้อดีอะไรบ้าง บางคนก็บอกจำได้จนจำไม่ไหวโอ้โหแสดงว่าเยอะมาก หนึ่งสินค้าดีไหมครับ สินค้าดีมากต้องบอกว่าดีดีมากๆเลยทีเดียวคือระดับบนเลยทีเดียวนะครับ สองแผนการตลาดที่จ่ายได้จริง นะครับ โรงเรียนสอนธุรกิจที่สามารถพัฒนานักขายได้แล้วก็พัฒนานักธุรกิจได้ นะครับและสิ่งที่สำคัญก็คืออะไรครับ พร้อมมิตรมีผู้นำที่แข็งแกร่งปรบมือให้ผู้นำของพร้อมมิตรทุกคน นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ยืนพูดอยู่ตรงนี้เนี่ย รับรู้ถึงแรงปรารถนาแรงกล้าที่นั่งอยู่ด้านล่าง นะครับหลายๆท่านขึ้นมาแล้วใช้สินค้าแล้วก็รู้สึกว่าใช้แล้วเป็นสินค้าที่ โดนใจจริงๆใช้แล้วประทับใจ ใช้แล้วต้องซื้อซ้ำซื้อซ้ำแล้วบอกต่อเกิดรายได้ไหมครับ เกิดรายได้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ ชีวิตผู้คนต้องการ นะครับแน่นอนครับ คนต้องการความสำเร็จไหมครับ ต้องการความสำเร็จและต้องการมีสุขภาพที่ดีด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ ถ้ามีคำถามคำถามหนึ่งอยากจะถามพวกเรานะครับว่า เราออกมาจากบ้านตอนเช้า เราเดินไปเจอแบงค์20กับแบงค์100เราเลือกแบงค์อะไรครับ แบงค์20 1ใบ แบงค์100 1ใบ เราต้องเลือกแบงค์100ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่แบงค์100และถ้าถามว่าแล้วถ้าแบงค์100กับแบงค์พันตกอยู่เนี่ยนะฮะเราจะหยิบอะไรก่อนครับ
แบงค์พัน
หยิบแบงค์พัน มีใครคิดว่าจะไปหยิบแบงค์ร้อยไหมครับ
หยิบแบงค์พันก่อนแล้วก็ตามไปหยิบแบงค์ร้อย
สามารถที่จะให้คิดต่างได้นะเพราะเราเชื่อว่าทุกความคิดต่างมีเหตุผล ระหว่างแบงค์พันกับเงิน 10,000 บาทตกอยู่เราหยิบอะไรครับ เราก็ต้องหยิบ10,000ก่อนสิจริงไหม
ใช่
ระหว่าง 10,000 ปึกหนึ่งกับอีก 100,000 อยู่คนละฝั่งกันน่ะเอาสมมติห่างกัน10 เมตรเนี่ยหยิบอันไหนก่อน
100,000ก่อนครับ
แน่นอนคณิตเริ่มชัดแล้วเก็บ100,000ก่อน แล้วถ้าเกิด 100,000 อยู่ตรงนั้นแต่1 ล้านอยู่ตรงนี้
เอา1 ล้านก่อน
ปึกละล้าน1 กิโล เอาล้านใช่ไหม มีใครไปเอาเงินหลักแสนบ้างครับไม่มี ถ้าเราถามแบบนี้แน่นอนคนก็ต้องวิ่งไปเอา เงิน1 ล้านบาท แต่ถ้าผมถามใหม่ แล้วให้ท่านเลือก แค่อย่างเดียว ท่านจะเลือกอะไร ระหว่างเงิน กับมิตรภาพ ให้เลือกได้อย่างเดียวเท่านั้น เลือกอะไรครับ ไม่เลือกเงินแล้วถูกไหมครับปรบมือให้กับตัวเองครับ ถามว่าทำไม ถึงเลือกมิตรภาพครับ มิตรภาพคืออะไรครับ ยิ้มให้นี่มีมิตรภาพยัง
มีมิตรภาพ
มีความหวังดีกับคนอื่น มีมิตรภาพหรือยัง มีความห่วงหาอาทรคนอื่นเป็นห่วง มีมิตรภาพหรือยัง
มี
ให้กำลังใจคนอื่น มีมิตรภาพหรือยัง
มี
ให้เงินคนอื่นยืม แบบเนี้ยมีเหมือนกัน มีดิไม่มีได้ไงเขาช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาใช่ไหมฮะเอาน้ำมาลดไฟกำลังร้อน ค่าเช่าบ้านก็ไม่พอรถกำลังจะมายึดเธอฉันเข้าไปก่อนมีค่อยมาคืนได้มิตรภาพหรือยัง ต่อให้ไม่มีเงินให้ความหวังดีก็ได้มิตรภาพเพราะมิตรภาพ อยู่ได้ยาวมากปรบมือให้กับตัวท่านเองด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณมิตรภาพระหว่างเรานะครับบริษัทพอมิตรแล้วก็ พี่น้องภาคใต้ทุกท่านนะครับที่เราจะมาร่วมสร้างความสำเร็จไปด้วยกันภายใต้สินค้าที่ดีมากภายใต้รายได้ที่ท่านสามารถสร้างให้เกิดขึ้นได้ในครัวเรือนของท่าน นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่าวันนี้เนี่ยนะครับ ถ้าถามถึงเรื่องของการที่เราจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น บางครั้งภาษาที่เราพูด มันก็มีอยู่สองลักษณะด้วยกันซึ่งผมเคยเรียนไปแล้วด้วย ภาษาแบบที่หนึ่งคือภาษาที่เราพูดกันกับคนอื่นผู้ใหญ่จ้องสวัสดีครับ มาปรบมือให้ผู้ใหญ่จ้องหน่อยครับ นี่เขาเรียกว่าการพูดกับเพื่อนเราพี่เราคนที่เรารัก อีกภาษาหนึ่งที่มันไม่ได้มีเสียงเลยครับแต่มันมีพลังมหาศาล ภาษาที่มันอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราอยู่ในตัวของเรานี่แหละเป็นเสียงแทบจะไม่มีเสียงแต่มีพลัง อันนั้นก็คือภาษาที่เราสื่อสารกับ ตัวของเราเอง เพราะฉะนั้นครับ วันนี้ที่เส้นทางชีวิตผมเจอปัญหาอุปสรรคมาเยอะมาก แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เรายังสามารถอยู่ในเส้นทางและสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างต่อเนื่อง เพราะเราพูดกับตัวเองแล้วเรารู้เรื่อง ว่าเราจะไปไหน เราจะไปทำไม เราจะไปด้วยวิธีการอย่างไร ทำไมเราถึงต้องประสบความสำเร็จ หลายๆครั้งโอกาสที่ดีกว่าจะผ่านมาในชีวิตของเราคิดว่ายากหรือง่ายครับ บางคนตลอดชีวิตยังไม่เคยเจอโอกาสดีๆแม้ครั้งเดียวของชีวิตครับ แต่บางครั้งเนี่ยโอกาสดีๆผ่านเข้ามาในชีวิต แต่เราก็ไม่พร้อมที่จะคว้ามันไว้เหมือนกัน โอกาสมันก็ได้ผ่านไปแล้ว แต่คำว่าโอกาสมันมีมิติของมันอยู่คืออะไร โอกาสจะเป็นของคนบางคนที่มองเห็นเขา ไม่ใช่ทุกคนจะมองเห็นได้เท่ากันจริงไหมครับ มีนักธุรกิจหลายคนที่คิดออกมาเหมือนกันเลย แต่จะมีนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จไปก่อนคนอื่น ไม่ใช่ว่าเขาคิดไม่ได้เก่งเท่าคนอื่น แต่เพียงแต่เขาทำก่อนคนอื่น อย่างวันนี้เราเห็นแผนการตลาดของพร้อมมิตรแล้ว สามารถมีรายได้วันละ 5,000 10,000 20,000 40,000 มันเป็นไปได้ไหมครับ มันเป็นไปได้ ความสำเร็จคือวิทยาศาสตร์ ความสำเร็จคือวิธีการที่ถูกต้อง เรามีวิธีการให้หมดเรียบร้อยแล้ว แต่คนที่จะต้องลงไปเล่นเองคือใครครับ ตัวของเราเอง เราเห็นภาพไหมว่าเราหลับตาเราเห็นภาพไหมว่า เราสามารถที่จะประสบความสำเร็จไปกับพร้อมมิตรได้ หลายๆครั้งที่เราเชิญเพื่อนไปดูหนัง เชิญเพื่อนไปเที่ยวตามห้างสรรพสินค้า เชิญเพื่อนไปหลายๆที่ที่เราอยากจะไปทะเลไปน้ำตก แต่วันนี้เรากำลังจะชวนคนให้มีสุขภาพที่ดี เรากำลังจะชวนคนให้มีรายได้ที่ดีเข้าไปในครัวเรือน คนหนึ่งคนที่เป็นผู้นำครอบครัวล้มแค่คนเดียวก็ล้มทั้งบ้าน วันนี้สิ่งรอบตัวมันเต็มไปด้วยปัญหามากมาย แต่ถ้าวันนี้ถ้าเราต้องการประสบความสำเร็จ เราต้องย้อนกลับมามองอาชีพที่เรามี อาชีพที่เรามีจะสามารถต่อยอดความสำเร็จได้ ถ้าวันนี้มีคำถามหนึ่งบอกว่าคนที่จะประสบความสำเร็จและร่ำรวยได้ต้องประกอบด้วยเหตุผลอะไรบ้าง หลายๆคนก็จะบอกว่าขยัน ซื่อสัตย์ ประหยัด อดทน ขมีขมัน เก็บหอมรอมริบ ใช่ แต่ไม่ใช่ทั้งหมด ถ้าเราสิ่งเหล่านี้ไปอยู่ในงานที่มันไม่สามารถบูรณาการรายได้ได้ ไปอยู่ในงานที่ไม่สามารถที่จะเติบโตได้ ถ้าขยันผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวย แต่ถ้าเราขยันถูกที่ 3 เดือน 6 เดือน 9 เดือน 1 ปี ปีครึ่ง ปีครึ่ง 2 ปี รวยได้ไหมครับ ผมทำมาแล้ว ผมสามารถสร้างเงิน100 ล้านได้ ในเวลา เอาเป็นว่าไม่กี่ปีครับ นะครับ เพราะฉะนั้นประสบการณ์มี ก็พยายามจะบอกวิธีการแล้วก็ประสบการณ์ให้กับ ผู้นำพร้อมมิตรทุกท่านนะครับถ้าไม่รังเกียจมาถามได้ ว่าทำยังไงสถานการณ์ที่ติดลบถึงสามารถสร้างเป็นร้อยล้านได้อยากรู้ไหมครับ เนี่ยแหละครับก็เข้ามาในพร้อมมิตรเราจะได้ความรู้อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นครับ สุดท้ายและท้ายสุดนะครับวันนี้ท่านอาจจะมาจากการเชื้อเชิญมาจากหลากหลายวิธี บางคนเขาก็ต้อนมา บางคนเขาก็ดึงมา บางคนเขาก็เชิญมาบางคนก็ เต็มใจที่จะมา สรุปแล้วพวกเราเป็นแบบไหนครับ ดีมากๆมีเคยไปงานหนึ่งก็บอกเขาต้อนมา <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราสุดยอดมากๆนะครับศึกษาแผนการตลาดให้ดีกลับไปคุยกับผู้แนะนำแล้วก็พยายามดูว่าประกาศของพร้อมมิตรมีอะไรบ้างที่เราจะสามารถต่อยอดได้วันนี้ป้านาสุดยอดมากๆเลยนะครับมาฟันธงขนาดนี้นะครับมาร่วมเป็นนักธุรกิจในวันนี้นอกจากได้ของที่มี มูลค่าและคุณค่ากลับไปแล้วยังสามารถได้ โปรโมชั่นดีๆจากป้านาฏอีกดีไหมครับ นะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับเราในฐานะผู้นำครอบครัวเป็นส่วนหนึ่งของคนไทยที่พร้อมจะช่วยเหลือคนอื่นให้ประสบความสำเร็จเราต้องแข็งแรงทางด้านสุขภาพและด้านการเงิน นะครับวันนี้ครับพร้อมมิตรพร้อมแล้วนะครับที่จะนำพาพวกเราไปสู่ความสำเร็จนะครับ วันนี้ถ้าสงสัยประการใดถามผู้แนะนำของท่านเดี๋ยวถ้ามีการ after meeting คุยกันเลยครับแล้วเวลาจะขอสมัครไม่ต้องเกรงใจนะฮะ ไม่ต้องเกรงใจเลยครับไปหยิบใบสมัครมาเลยหรือว่าไปแจ้งกับผู้แนะนำของท่านได้เลยนะครับพร้อมครับเราจะได้ไปประสบความสำเร็จด้วยกันนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันเกิดขึ้น บางครั้งมันก็ อาจจะเป็นโชคชะตาก็ได้ วันนี้ที่เรามาเจอกันวันนี้คือมันคือโชคชะตาหนึ่ง ที่เราอาจจะมาสร้างความสำเร็จไปด้วยกันพร้อมไหมครับที่จะประสบความสำเร็จไปกับพร้อมมิตรโกลบอล พร้อมไหมครับที่จะมีรายได้วันละหลายๆพันบาทพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมเรามานับถอยหลังกันครับและพบกันในจุดแห่งความสำเร็จด้วยกันทุกคนสวัสดีครับ
ปรบมือขอบคุณท่านประธานบริษัทของเราให้ดังที่สุดเลยค่ะ ด้วยความรักของท่านนะคะ ท่านมาหาเราได้ถึงที่ท่านประธานและท่านรองประธานของเรานะคะ ขอบคุณท่าน